เมื่อพูดถึงอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจนะคะ สิ่งหนึ่งที่ผู้ป่วยควรจะต้องคำนึงถึงก็คืออาหารที่มีไขมันสูงค่ะ เนื่องจากเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจได้ค่ะ โดยอาหารกลุ่มนี้นะคะ ก็ได้แก่พวกเนย ครีมเทียมนะคะ กะทิ เบเกอรี่ เนื้อสัตว์ติดมัน หรือว่าเนื้อสัตว์แปรรูปต่างๆ อย่างเช่นพวกไส้กรอก เบคอน พวกนี้นะคะ ซึ่งก็จะทำให้เพิ่มระดับของไขมันในเลือดค่ะ โดยผู้ป่วยนะคะ ก็ควรจะหันมาเลือกรับประทานเป็นเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันค่ะ อย่างเช่นเนื้อหมูสันในหรือว่าหมูเนื้อแดงนะคะ ไข่ขาว เนื้อปลา เนื้ออกไก่ค่ะ หรือว่าจะเป็นกลุ่มของเต้าหู้ก็สามารถทานได้เช่นกันค่ะ ก็ควรที่จะปรับเปลี่ยนเมนูในการรับประทานอาหารให้มีน้ำมันน้อยลงค่ะ อย่างเช่นเมนูที่เป็นเมนูต้ม อบ นึ่ง ยำ ย่างนะคะ หรือว่าเป็นเมนูผัดที่ใช้น้ำมันน้อยลงนะคะ ก็จะช่วยทำให้ลดปริมาณไขมันในอาหารลงได้ค่ะ สำหรับน้ำมันนะคะในการปรุงประกอบอาหารค่ะ ก็ควรจะหลีกเลี่ยงน้ำมันที่มีไขมันอิ่มตัวสูงนะคะ ได้แก่พวกน้ำมันมะพร้าว น้ำมันปาล์ม น้ำมันหมูค่ะ เนื่องจากจะทำให้เพิ่มระดับของคอเลสเตอรอลชนิดที่ไม่ดีหรือว่า แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลได้นะคะ โดยผู้ป่วยเนี่ยควรจะหันมาเลือกรับประทานเป็นน้ำมันพืชนะคะ อย่างเช่นน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันดอกทานตะวันค่ะ ซึ่งเหมาะสำหรับอาหารประเภทผัด หรือว่าอาจจะเลือกเป็นน้ำมันรำข้าวก็ได้นะคะ ซึ่งสามารถประกอบอาหารได้ทั้งเมนูผัดแล้วก็เมนูทอดเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผู้ป่วยก็ควรที่จะรับประทานอาหารให้หลากหลายครบทั้งห้าหมู่ค่ะ โดยเฉพาะผลไม้สดแล้วก็ผักต่างๆนะคะ เพื่อให้ได้รับวิตามินแล้วก็กากใยที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ